มีท่านผู้ชมถามมาว่าอาจารย์ มีคนมาขายที่ให้ปรากฏว่าโฉนดที่ดินน่ะ ติดจำนองอยู่แต่พอไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่ได้ไปจดทะเบียนจำนองให้กับสถาบันการเงินหรอกนะครับเอาไปจำนองไว้กับนายทุนในตลาด <laughs> เขาบอกอาจารย์แล้วหนูจะซื้อได้ยังไงนะครับอาจารย์เราบอกวิธีหน่อยนะครับวันนี้ก็จะมาเฉลยให้ฟังนะครับว่า กรณีที่ที่ดินนะครับติดค้ำประกันเงินกู้อยู่ในตลาดคือเรียกว่าไม่ได้ไปจดจำนองตามกฎหมายนะครับ อันนี้เรียกว่าไปเอาเงินเข้ามาและเอาแบบพิมพ์โฉนดเนี่ยไปวางค้ำเอาไว้ เรียกว่าเป็นการค้ำประกันการชำระหนี้นะครับกรณีนี้นะครับถ้าเราจะเอาออกมาขายหรือแบ่งขายเนี่ยซึ่งนายทุนก็ไม่ให้อยู่แล้วนะครับเราจะต้องเอาเงินไปชำระหนี้ก่อนนะครับทีนี้ฝ่ายผู้จะซื้อเนี่ยครับ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเอาเงินไปไถ่ให้เขานะครับจะมีปัญหาไหมนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่มาโอนให้เรา มีวิธีการที่ถูกต้องหรือมีวิธีการที่จะเซฟความปลอดภัยของผู้ซื้อได้ยังไงกรณีแบบนี้นะครับในสังคมไทยมีเยอะมากนะครับแถวต่างจังหวัดหรือแถวชนบทนะครับคือเขาไม่ได้ไปจดจำนองหรอกแต่ไปเอาเงินจากนายทุนในตลาดมาซึ่งอันนี้มันง่ายดีนะครับก็เป็นทางสุดท้ายที่เขาสามารถที่จะได้เงินเลยนะครับแต่อาจจะต้องเสียดอกเบี้ยแพงหน่อยแล้วก็มีความเสี่ยงต่างๆแฝงอยู่มากมายเนื่องจากเราไม่ปฏิบัติตามกฎหมายสมมุติว่าเราจะซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางผู้ขายก็บอกว่าจะต้องเอาเงินไปไถ่กับนายทุนก่อน นะครับแล้วถึงจะมาโอนให้ได้นะครับจะขอเงินไปไถ่มาก่อนได้ไหม จะขอเงินไปไถ่มาก่อนได้ไหมฝ่ายผู้ซื้อก็บอกว่า เอ๊ะถ้าเราให้เงินเข้าไปนะครับเคยมีปัญหาที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังนะครับเขาไปไถ่เสร็จเขาไม่ยอมมาโอนให้เรานะครับแล้วเงินก็จำนวนมากกรณีเคสนี้นะครับในเมื่อเขาเอาที่มาบอกขายเรานะครับ กรณีที่เราเห็นว่าที่ราคาถูกที่สวยอยากได้คุ้มค่าอยากซื้อเอาไว้วิธีการก็คือหนึ่งแหละทำสัญญาจะซื้อจะขายไว้ก่อนนะครับคือการนี้ที่เขาไปไถ่มาแล้วไม่โอนให้เราเราก็จะได้มีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกร้องสิทธิ์ตามกฎหมายได้กฎหมายก็จะคุ้มครองเรานะครับทำสัญญาจะซื้อจะขายนะ ระบุให้ชัดใครเป็นผู้จะขายใครเป็นผู้จะซื้อนะครับคู่สัญญามีข้อตกลงกันยังไงเมื่อไปไถ่มาแล้วนะครับจะต้องเอามาโอนกรรมสิทธิ์ให้ทันทีหรือจะใช้เวลากี่วันนะครับถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิดสัญญา เรียกว่าไม่ขายเราเอาไปขายคนอื่น อย่างนี้เราก็มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรบ้างมีค่าปรับมีค่าอะไรก็เขียนให้ชัดเจนสัญญาจะซื้อจะขายที่เราทำกันเองนี่มีผลใช้บังคับได้ตามกฎหมายครับ โอเคเมื่อทำสัญญาจะซื้อจะขายแล้วนะครับแต่ถ้าเงินเป็นจำนวนมากนะครับเรียกว่าแทบจะซื้อที่ได้ทั้งแปลง นะครับอันนี้เราจะต้องมีสัญญาอีกตัวเรียกว่าสัญญากู้ยืมเงินครับซึ่งหมายความว่าเขาได้กู้ยืมเงินเราไปไถ่ออกมานะครับกรณีที่เขาไม่โอนให้เราหรือไม่ชำระหนี้เราจะได้มีสิทธิ์เรียกร้องตามกฎหมายได้การกู้ยืมเงินก็อาจจะกู้ระยะเวลา10วัน5วันหรือ1เดือนก็ได้นะครับซึ่งเมื่อเราทำสัญญาทั้ง2อย่างนี้ไว้นะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าเขาผิดสัญญาเราสามารถใช้สิทธิ์เรียกร้องตามกฎหมายได้แต่ถ้าเราคิดว่าเอ๊ะเราทำ2อย่างนี้แล้วนะและยิ่งกว่านั้นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา ยังไม่มั่นใจอีกนะครับเพราะเงินจำนวนมากสมมติเงินเป็นล้านอย่างเงี้ยครับถ้ายังไม่มั่นใจนะ ให้พาเจ้าของที่ดินนะครับผู้ขายเนี่ยนะไปพบนายทุนครับ แล้วท่านเป็นผู้ชำระเงินให้เองครับเมื่อชำระหนี้เสร็จแล้วเราก็ได้โฉนดมานะครับ โฉนดตัวเนี้ย ฝ่ายผู้จะซื้อถึงแม้จะยังไม่ได้โอนนะให้ถือโฉนดไว้ก่อนครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้ผู้ขายนะครับบิดพลิ้วในภายหลังได้ก็รีบไปโอนที่กรมที่ดินให้เร็วที่สุดอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดความเสียหายผู้ซื้อก็จะได้มีความสบายใจในระดับหนึ่งสรุปว่าทำ3อย่างครับอันแรกทำสัญญาจะซื้อจะขายเรื่องที่ดินนะครับ ประการที่2นะครับทำสัญญากู้ยืมเงินไว้ก่อนนะครับประการที่3ยึดโฉนดไว้ก่อนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจ่ายเงินไปแล้วยังไม่ได้โอน มันมีความเสี่ยงมากนะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายผู้ซื้อซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับเขาก็จะต้องมี safe zone ของเขาในการที่ป้องกันปัญหาป้องกันเงินของเขานะครับให้การซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปโดยที่ผู้ซื้อก็มีความมั่นใจนะครับว่าจ่ายเงินไปแล้วนะครับไม่เกิดความเสียหายในภายหน้าไม่พาตัวเองไปขึ้นโรงขึ้นศาล นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับถ้าใครสนใจกดติดตามไว้เลยครับก็จะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับที่ดินแบบนี้นะครับมาเล่าให้กับพี่น้องประชาชนรับฟังเป็นประจำนะครับในช่วงของคลินิกที่ดินครับกดติดตามไว้เลยครับ